สวัสดีเจ้า สวัสดีแฟนเพจอาหารเหนือบ้านเฮานะเจ้า วันนี้เข้าครัวมาพร้อมกับเมนูของเฮาแหมแล้วนะเจ้า วันนี้เฮาก็จะมาเยียะต๋ำกุ้งกั๋นนะเจ้า มาดูอันวัตถุดิบหลักเฮาเลยนะเจ้า นี่ อันนี้ก็จะเป๋นกุ้งนะเจ้า กุ้งน้ำของเนาะ เอาหัวออกนะเจ้าเนาะ แล้วก็จะมีพริกนะเจ้า หอมขาว และอันนี้ก็จะเป๋นผักป้อมต้นหอมเนาะ แล้วก็ผักไฟ หอมป้อมเป้อนะเจ้า เดี๋ยวเฮาไปดูวิธีก๋านต๋ำกั๋นเลยนะเจ้า มาเจ้า อันนี้ในครกนี่ก็จะมีเกลือ เสียงไข่ต้ม เสียงไข่ต้ม อันนี้ใส่พริกนะเจ้าเนาะ พริก แล้วก็หอมขาวลงไปเจ้า พริก หอมขาว แล้วก็ขิง ใส่ลงไปเลย อ่ะ ต่อไปนะเจ้า เอากุ้งลงไปเจ้านี่ ในครกตะกี้เฮาใส่ผงชูรสกับเกลือลงไปแล้วนะ ต๋ำดิบนะเจ้านี่นะ ต๋ำดิบเนาะ บ่ยากเลยนะเจ้า ต๋ำกุ้ง ต๋ำแบบเมืองๆ บ้านเฮานะเจ้านี่นะ หอมลง นี่เจ้า เสร็จแล้วเฮาก็เอาผักลงเจ้ากำนี้ ผักป้อม ต้นหอม ผักไฟ หอมด่วน หอมป้อมเป้อนะเจ้า ใส่ลงไปเลย ต๋ำเลยเจ้า ต๋ำคลุกเคล้าหื้อมันเข้ากั๋น มะนาวใส่ก่อป้ากุ้ง ใส่มะนาว เดี๋ยวเฮาไปเอามะนาวก่อน เนี่ยเจ้า กำนี้เฮาก็บีบมะนาวใส่เลย นี่ เหมาะเจาะ เหมาะเจาะ สวก สวก ป้ากุ้งสวก
จังป้อนเข้าจะนึ่งแหมนะ
นี่นะเจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วนะเจ้า สำหรับเมนูต๋ำกุ้งของเฮานะเจ้าเนาะ ต๋ำกุ้งแบบเมืองๆ นะเจ้าเนาะ เผ็ดๆ ส้มๆ เก็มๆ แหมหน่อยนะเจ้าเนาะ อันนี้ก็จะเป๋นหัวของมันนะเจ้า หัวกุ้งเนาะ ตี้เฮาใส่ไว้ตะกี้นะเจ้า เอาไปทอดแล้วก็เอามาโรยตรงข้างหน้านี่ เหมาะขนาดเจ้า สำหรับวันนี้นะเจ้า เพจอาหารเหนือบ้านเฮาต้องขอลาไปก่อนนะเจ้า สวัสดีเจ้า